กิจกรรมนะคะ เดินกับดีน่านะคะ โอ้ ดีน่า เต็มที่เลยดีน่า โอ้โห ครับ ดีน่า ดีน่าครับ <laughs> นี่ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ ก็มาเจอกับ Tik นะคะ วันนี้นะคะจะพามา เดินกับดีน่านะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ พาน้องดีน่ามาเดินนะคะ ไปกันค่ะ ไปเดินกับ Tik กับดีน่าด้วยกันค่ะ เจ้าดีน่านะคะ ตอนนี้โอ้โห ดีนะ โอ้โห ดีน่า ดึงอย่างเดียวนะคะ ดีนะ โกเพน ดูโกเพนสแกต บรรยากาศยามเย็น ที่เดนมาร์กนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห <laughs> พามา เดินกับดีน่านะคะ นาง <laughs> นางไม่ให้เดินนะ นางวิ่งเอานะคะ ดีนะ ดีนะ ครับ ก็เพนสแกตครับ ครับ ครับ ดีนะ Yeah, hi scat. หนอ สำรวจนะคะ <laughs> สำรวจนะคะ ตอนนี้ ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อยังลูก ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นการ เดิน กับดีน่านะคะ โอ้โห ดีน่าจอมแก่นนะคะ นี่ค่ะ ดีน่าครับ โอ้โห มานะคะ มาเดิน เดิน ออกกำลังนะคะ ข้ามสเก็ต เวลายามเย็นแบบนี้นะคะ ไม่เจอหมา เจอหมา สักคำที่น่าไปโคเดนไว้ ครับ เดีย ไป คนที่ไหนหรอก เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศนะคะ ครับ เดินออกกำลังกายนะคะวันนี้ กับดีน่านะคะ แต่ ต้องเอา สายเชือกนะคะดึงไม่ไกลจากดีน่านะคะ พอยังอยู่ใน ตัวเมืองนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปถนนนะคะ ดีนะ แค่ดูเวนทาลิลิสแกต เดินแบบไม่หยุดเลยนะคะ โอ้โห มานะคะมาเดิน ออกกำลังกายนะคะ ไปด้วยกันกับ Tik กับดีน่านะคะ ในวันนี้ <laughs> วิโกเดนมาร์กสแกต บรรยากาศยามเย็นนะคะ หกโมง กว่าจะหนึ่งทุ่มนะคะใกล้แล้ว นี่นะคะ เป็นบรรยากาศ ยามเย็นที่เดนมาร์กนะคะ โอ้โห ดีน่าเดินนี่ ดึงอย่างเดียวนะคะ ลากอย่างเดียวเลยนะคะนีน่า <laughs> มานะคะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ ชมบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะคะ <laughs> พระอาทิตย์ กำลังตกดินนะคะตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ โอ้โห <laughs> ยังปล่อย เชือกยาวไม่ได้นะคะ ปล่อยสายยาวไม่ได้นะคะ ครับ โอ้เสียดายนะคะไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ กำลังตกดินนะคะ ตอนนี้ ถ้าอยู่ทะเล ขับรถไปทะเลนี่คือจะเห็นแล้วนะคะ อือหือ อือหือ นี่แหละค่ะ เดินออกกำลังกายยามเย็น <laughs> โอ้ บรรยากาศนะคะ ดีนะ ดีนะ เดินอย่างเดียวเลยนะคะ เฮ้ย บรรยากาศนะ ใกล้ ใกล้จะมืดแล้วนะคะตอนนี้ ใกล้จะมืดแล้วนะ เขาเรียกโพเพล โพเพลหรือเปล่าเนี่ย ครับ เจ้าดีน่าเนี่ย วันนี้ปล่อยเชือกยาวแล้วนะคะ โอ้โห ปล่อยเชือกยาวแล้วนะคะตอนนี้ ดมเข้าไป ดมเข้าไป เสียงอะไรลูก ครับ โอ้โห ดมนี่ยัง ดมนี่มันจะกินเลยนะดีน่าฮะ ดีน่า ดมมันจะกินลูก โอ้ย เอา ชิงช่อง นี่แหละค่ะ ก็เดินนะคะ อย่างน้อยก็เดินกับดีน่าประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ในแต่ละรอบนะคะ หนึ่งวันก็บางทีก็สองรอบนะคะสามรอบ บางวันก็รอบเดียวนะคะ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะคะ นี่แหละ บรรยากาศยามเย็น นะคะ ไฟเริ่มติดแล้วนะคะ มืดแล้วนะคะตอนนี้ หนึ่งทุ่มแล้วนะคะ โอ้โห โอ้โห บรรยากาศ ยามเย็นนะคะ หรือยามค่ำนะคะ ที่เดนมาร์ก เหมือนนก โอ้ นี่แหละค่ะ กิจกรรมนะคะ เดินกับดีน่านะคะ โอ้ ดีน่า เต็มที่เลยดีน่า โอ้โห ครับ ดีน่า ดีน่าครับ นี่ โอ้ยลมเริ่มมาแล้วนะคะ ลมแรงแล้วนะคะตอนนี้ ครับ Nice cat come Come ดีนะ ดึงอย่างเดียวนะคะ โอ้โห ถึงทางแยกพอดีนะ สักโกวิ เมืองนักสโกนะคะ ถนน บริเวณบ้านติ๊กนะคะ ทางเข้าบ้าน ติ๊กนะคะ ถนนเส้นนี้ โอ้โห ไม่กล้าปล่อยสายยาวนะคะ เดี๋ยวดีน่า จะลงไปแฮนด์ถนนนะคะ โอ้โห ได้เดิน ยี่สิบห้านาทีนะคะวันนี้ ประมาณ อันนี้ก็เริ่ม เปิดไฟแล้วนะคะถนน เริ่มเปิดไฟแล้วนะคะ หนึ่งทุ่มกว่าแล้วนะคะตอนนี้ นั่ง จะ สำรวจทุกที่นะคะ <laughs> สำรวจทุกที่นะดีน่า เดินนี่ ยังกับวิ่งนะคะ พอดีน่านี่ ทั้งดึงทั้งลากนะคะ ตอนนี้ โอ้โหข้ามสเก็ต เรียบร้อยใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะตอนนี้ นี่แหละค่ะ ก็เป็นการ เดินออกกำลังกายนะคะ ในวันนี้นะคะ กับดีน่านะคะ พาดีน่าเดินนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกับ Tik กับดีน่าใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ